สำหรับคนที่เพิ่งเลิกกับแฟน ยังเศร้ามาก ยังออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ งั้นมาลองฟังผมดูนะครับ มันดีแค่ไหนแล้วครับ ที่เราได้เรียนรู้ ได้คบหาหรือได้อยู่ด้วยกันมา สมมุติเป็นเวลา สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี หรือแม้กระทั่ง ห้า วัน เจ็ด วัน หรือ หนึ่ง เดือนก็ตาม เพราะทุกครั้งที่ความรักเกิดขึ้น ในนั้นมันจะมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ และมีสิ่งดีๆที่ร่วมสร้างด้วยกันมาใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ถึงแม้วันนี้มันจะจบไปแล้วก็ตาม ความผิดพลาดในความรัก มันได้ถูกลงโทษด้วยการเลิกลา แต่สิ่งดีๆที่เคยร่วมสร้างกันมา อย่าให้กาลเวลาลบเลือนมันไปนะครับ เก็บไว้แต่สิ่งดีๆนะ แล้วก็เดินหน้าสู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้นะครับ จากพี่หนวดคนเดิม